ก๊ง ธเนศเบญพาด เด็กพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี อดีตเคยเล่นศูนย์หน้ามาก่อนและเคยติดชุดนักเรียนไทย ก๊งเป็นเด็กฝึกชลบุรี เอฟซี ลูกศิษย์โค้ชเฮงวิทยาเลาหกุล โดยผลงานชิดบัวแดงเคยพาหนองบัวพิชยะเลื่อนชั้นไทยลีก และพานครศรียูไนเต็ดเลื่อนชั้นลีกพระรองมาแล้ว ปีนี้ช่วยสมุทรสงครามลุยแชมเปี้ยนลีก ลงสนามไปทั้งหมด สิบสอง เกม รวม หนึ่งพันแปดสิบ นาที